สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ ของหลวงปู่ดู่กันเป็นพรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์สายฟ้ามีขอบ เรามาเรียนรู้มาดูศึกษากัน ซึ่งลักษณะของพระแบบนี้ โดยส่วนตัวผมมองก็คือเป็นพระของเนื้อพระของปี 17เรามาเรียนรู้มาศึกษากันว่าเป็นยังไงลักษณะของพระปี 17 พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์มีขอบของปี 17ลักษณะของพระ เป็นพิมพ์สายฟ้าเราก็จะมองเห็นสายฟ้าแต่องค์นี้ ขอบยังไม่ยุบ แต่จุดสังเกตที่ผมบอกว่าผมใช้ซื้อขายตรงนี้ไม่มี เรามาดูมาศึกษากันลักษณะของพระ องค์นี้เป็นพระที่มีพระธาตุลักษณะของพระธาตุต่างๆ ขึ้นอยู่หลายจุดอยู่ เดี๋ยวค่อยมาดูมาขยายดูกันว่าเป็นยังไงลักษณะของ พิมพ์แบบนี้ ขอบยังไม่ยุบยังไม่เหมือนกันกับที่สายตรงเขาแนะนำว่าเป็นพระเก๊อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ เป็นพิมพ์สายฟ้าเหมือนกันลักษณะสายฟ้าแต่ถ้ายุบตรงนี้ มันมีสายตรงอย่างนี้เขามาแนะนำว่าเป็นพระเก๊ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้กัน ว่าเป็นยังไงลักษณะด้านหลังก็คือ ที่เขาบอกว่าเก๊แต่จุดสังเกตที่ผมบอกว่าตรงนี้ ขาดหายไป ตรงนี้เป็นพิมพ์สายฟ้าเหมือนกันจุดสังเกตอย่างนี้ตัวนี้ขาดหายไป แต่พระโดยส่วนตัวผมมองแบบนี้ เป็นพระแท้แต่ด้านหลังก็คือลักษณะอย่างนี้ บางคนเขาบอกว่าเป็นหลังโคลนหรืออะไร เป็นแบบที่ พวกคนที่ขายพระ มองนี้กลุ่มที่เอาพระของหลวงตามาไปขายแบบนี้ถ้าด้านหลังเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเป็นหลังโคลนแต่แบบนี้เขาบอกว่าเป็นพระ เก๊ ที่คนที่ดูแต่เมื่อผมขยายดูแล้วมีรอยซ่อม ลักษณะอย่างนี้โดยส่วนตัวผมมองคือไม่ใช่พระเก๊หรอก เราจะมาดูมาศึกษากันองค์นี้ เป็นพิมพ์สายฟ้ามีพระธาตุ ขอบยังไม่ยุบ โดยส่วนตัวผมมองก็คือ เป็นพระช่วงที่หลวงปู่ทำมาใหม่ๆ อาจจะมีการถอดพิมพ์มา ขอบยังไม่ยุบ แต่ ขอบก็คือบางคนก็บอกว่าอ้าว ขอบใหญ่ขอบเล็ก ถ้าขอบเล็กเป็นพระแท้หรืออะไรขอบใหญ่เป็นพระเกเราต้องมองว่าด้วย เราดูธรรมชาติในการสร้างพระของหลวงปู่ดู่ วัดสะแกโดยส่วนตัวผมมองก็คือ ธรรมชาติ ซึ่งผมจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก พวก การสร้างพวกรอยตะไบที่เขาบอกว่าเป็นรอยตะไบอย่างนี้ มีรอยตะไบมีอะไร แต่เรามองธรรมชาติในการสร้าง ท่านตะไบใหม่ๆอาจจะยังไม่มีตะไบ หรือมีตะไบแล้วมีอันเดียวมีคนมาช่วย เพราะพวกนี้เราไม่รู้หรอก เราก็คาดคะเน จากความรู้ของเรามีการศึกษา เก็บพระมาหลายๆองค์รอยตะไบใช่ตะไบจริงๆไหม หรืออะไรไหม คนมาช่วย การสร้าง ตะไบมีอันเดียว อาจจะถูกับ กระเบื้องกระดาษทราย หรือพื้นหรืออะไรต่างๆ มันก็เป็นไปได้ทั้งหมด เราดูลักษณะของเนื้ออย่างนี้ ซึ่งพระของหลวงปู่ดู่ขบวนการผลิต ก็คือเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระ สมมติว่าเรามองอย่างนี้ขอบใหญ่ขอบเล็ก บางคนก็มองเมื่อผมเล่นเยอะมีคนถาม อ้าวขอบเล็ก คือพระแท้ขอบใหญ่คือพระเก๊ ก็มีอย่างเห็นเบาขึ้นมา แต่เรามองในแง่ขบวนการผลิต ถ้าตะไบมาก ก็คือเหลือขอบน้อยเล็กน้อยลง เมื่อเอาไปทำแม่พิมพ์ ถ้ารุ่นองค์ที่ถอดออกมาทีหลังหยอดออกมาหยอดพิมพ์ออกมาทีหลัง ก็จะเป็น ขอบเล็ก เราสามารถตีเป็นพระเกได้ไหม เราก็ต้องไปพิจารณาอย่างนั้น เพราะพวกนี้ เราไม่รู้หรอกว่าพระหลวงปู่ถอดพิมพ์ เอามีแม่พิมพ์กี่แบบ แม้กระทั่งแบบนี้แหละ พระของหลวงปู่ดู โดยส่วนตัวผมมองหลวงปู่ไม่ได้ทำนี่น้อย ท่านทำมาก เพราะผมเป็นที่ต้องการหลายๆคน แม้กระทั่งด้านหลังอย่างนี้แหละ เป็นที่ต้องการหลายๆคน เราก็ต้องมองท่านทำมาก ท่านไม่ได้ทำน้อย ท่านก็เหมือนพ่อค้านั่นแหละ หลวงปู่ก็เหมือนพ่อค้า คนอยากได้เยอะ ท่านทำไม่ไหว ก็ไหว้วานให้คนอื่นทำ เหมือนกับ เรามองปี27อย่างนี้ ท่านคงทำไม่ไหวแล้ว แต่คนยังทำต้องการเยอะอยู่ ท่านก็ ให้ทำมา แต่ผมพวกผมพิมพ์ใหญ่อย่างนี้ ทุกคนก็รู้ว่า ขณะที่ท่านอยู่ท่านขอคนที่บอกว่าขอไปแจกหรืออะไรท่านจะขอไว้บอกว่าผม ถ้าท่านยังไม่ตายไม่ให้แจกคนอื่นไปท่านขอแจกเองอย่างนี้ด้านหลังไม่มี ตากงจักรเราก็ต้องดู ส่วนมากหลายๆคนที่วงการเขาเล่นทุกวันนี้ เขาเล่นมาตรฐานที่บอกว่ามาตรฐานสากล ก็ด้านหลังมียันตากงจักรเราก็ต้องดูทุกคนก็รู้ว่า ยันตากงจักร จะสแตมป์ ตามที่แต่ก่อนผมเข้าใจว่าสแตมป์หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว แต่เมื่อพิจารณาจริงๆดูลึกๆแต่ก่อนก็มีพอยันตากงจักร ตามที่ผมดูผมศึกษาแต่ก่อนผมไม่ให้ราคาเพราะผมเก็บพระในเชิงอนุรักษ์ ในเชิงพุทธคุณพระที่ผมเก็บ จะต้องไม่มียันตากงจักรมันก็เล่นไม่เหมือนกันกับปัจจุบันนี้หลายคนเขาเล่นเล่นในเชิงอนุเรื่องใน พูดในแง่ว่าอ้าว เล่นเอาตังค์แล้วกันเขาเล่นพระ ต้องให้ครบ ที่เขาเรียกมาตรฐานสากลด้านหลังมียันตากงจักร ถ้าเรามองยันตากงจักรสแตมป์หลังจากหลวงปู่ละสังขารอย่างนี้ และเป็นยันแบบเดียว ซึ่งถ้าแบบอื่นหลายคนก็มองดูพระเขาศึกษายัน ถ้าไม่มียันบางคนเขาไม่เล่นกันแต่โดยส่วนตัวผมมองคือผมเล่นไม่มียันตากงจักร เราก็ศึกษาเมื่อ ให้ความสำคัญตรงนี้เป็นหลักแต่เมื่อศึกษาจริงๆแล้ว ยันก็มีการทำมา ผมเคยไปดู คลิปของสายตรงเขาพูดกัน ว่ายัน หลวงตาดำทำก็ทำตั้งแต่ปี 3031 คลิปนั้นผมอยากจะตัดมาใส่ แต่เขามีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อย่างนี้ ก็เลยไม่ได้เอามาให้ดู ลักษณะของพระธาตุที่ขึ้น โดยพวกนี้โดยส่วนตัวผมมองคือพระธาตุแบบนี้ เป็นพระธาตุแท้ของเกยังทำไม่ได้ เราดูเราศึกษา เป็นพวก พระธาตุที่ขึ้น อย่างนี้ จะดูยากนิดนึงแต่เมื่อเรา ถ้ามองในแง่มุมต่างๆเราก็จะเห็นพระธาตุแบบนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ ของเก๊ยังไม่เคยทำไม่ยังทำออกมาไม่ได้ เราดูเราศึกษาเพราะพวกนี้ด้านขอบ ยังไม่ยุบมองอย่างนี้ว่า เราก็จะเห็นรอยครูดรอยอะไรต่างๆยังไม่ยุบถ้าเราจินตนาการต่อไปถ้ายุบล่ะถ้าเป็นพิมพ์นี้ ถ้าหยอดไปหลายๆครั้งพระหยอดของหลวงปู่ดูวัดสะแก ยุบจะเป็นยังไงรอยยุบจะมีอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องจินตนาการไปเพราะพวกนี้เราไม่รู้หรอกบางครั้งจินตนาการแบบนี้แต่ก่อน ผมก็ไม่กล้าพูดออกไปเพราะบางครั้งเราพูดออกไปถ้าคนไม่เห็นด้วย มันก็เป็น อะไรหลายๆอย่าง ก็มีการพูดกันอ้าวมึงจะ เอาเป็นพระแท้ให้ได้หรืออะไรอย่างนี้ เพราะพวกนี้แต่ที่สำคัญตัวหนึ่ง ถ้าเราบอกของเก๊ของแท้เป็นแบบนั้นแบบนี้ คนทำพระเก๊เขาพัฒนาขึ้นมา เป็นจุดที่ผมกลัวมองในแง่คนที่จะโดนเอาของเก๊มาขายใครก็คือตัวผมเองนี่แหละเพราะแต่ก่อนพวกนี้ไม่กล้าพูดแต่ทุกวันนี้ถือว่าแลกเปลี่ยนกันเอามาแบ่งปันความรู้กันถ้าใครเห็นด้วยก็ดูศึกษาไม่เห็นด้วยก็ตัดออกไปข้ามออกไปไม่ดู เพราะพวกนี้มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน การศึกษาของเรามองอย่างเงี้ยว่าแบ่งปันออกไปใครเห็นด้วยก็เอาไปใช้ไปดูไปจำ อย่างนี้หลายคนก็บอกแต่ต้องมีตัวรอเรือหรืออะไร ตัวยันนั่นละ แต่อย่างนี้มีอะไรคาบปิดอยู่ ถ้าเราไม่เห็นอย่างนี้เราจะตีเป็นพระเก๊เลยไหม เราก็ต้องมองทุกอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องว่าอะไรด้วย พระธาตุที่ขึ้นอย่างนี้โดยส่วนตัวเป็น ส่วนตัวของผมมอง ลักษณะอย่างนี้เป็นธรรมชาติของพระแท้ ที่ยังไม่ใช้ถ้าเราใช้พวกข้ามนี้ ก็จะยุบจะหลุดออกไป เราก็จะเห็น ลักษณะอะไรต่างๆแต่พระองค์นี้ ยังไม่ใช้ยังไม่อะไรเลยเราดูพวกแม่พิมพ์ก็คือถ้าจะบอกว่า หยอดออกมาใหม่ๆยังไม่ยุบยังไม่อะไร เราดูเราศึกษา เป็นเนื้อพระลักษณะอย่างนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นลักษณะเนื้อของพระ ปี17เราดูเพราะพวกนี้เราดูธรรมชาติในการสร้างของพระของหลวงปู่นี่แหละ พระผมหลวงปู่ไม่ได้ทำน้อยท่านเหมือนพ่อค้า ทำไม่ไหวก็ไหว้วานให้คนอื่นทำ เพราะเราถึงเห็นพวกนี้ลักษณะที่เนื้อบางอย่าง ที่เหมือนกับที่ผมให้ดู มีด้านหลังเนี่ยมียันตากงจักรเพราะพวกนี้เรามอง พระที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักร ขณะที่ท่านยังไม่ละสังขารท่านก็แจกออกไป พระพวกนั้นก็จะหมดไป ส่วนที่ทำปี17ท่านยังแจกไม่หมดอย่างนี้ก็จะเหลือตกค้างที่กุฏิของหลวงปู่ดูเยอะ หลังจากท่านละสังขารไปแล้ว ก็เอามาสแตมยัน เราก็ดูลักษณะของยันแบบนั้น เป็นยังไง เราดูเราศึกษาพวกนี้ยัน เราก็ต้องมองในแง่ว่า ขณะที่ท่านยังไม่ละสังขารพวกยันพวกนี้ ถ้ามองในแง่ยันพวก อีกประเภทหนึ่งถ้าสายตรงเขามองในแง่ว่า หลวงตาดำทำมาปี 3031 ทำมาเยอะไหม เราก็ต้องไปมองอย่างนั้น หลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว เรามองโดยส่วนตัวผมมอง พระมีจำนวนเยอะ ยันก็ทำมาเยอะ เราถึงเห็นพวกนี้เยอะ แต่ถ้าเป็นยันหลวงตาดำ ท่านเอาไปทำไปแจก ทำมาเยอะ และในขณะที่ ทำออกมาแล้ว หลังจากหลวงปู่ละสังขารก็ถวายไปทางวัดไปสแตมป์ไปไม่เยอะ พระยังไม่หมด ยันพังก็ไปทำมาใหม่ เราถึงเห็นพวกนั้นเยอะ เพราะด้านยันถ้าคนไหนดูคลิปเก่าๆ ผมจำไม่ได้ว่าคลิปไหนบ้างที่ผมพูดถึงเรื่องยัน ก็จะเห็นว่ายันผมเปรียบเทียบมีหลายอย่าง แต่ทุกวันนี้อาจจะโดนตีพระแท้ยันเกหรืออะไรต่างๆ พระเกยันเกผมก็เคยเห็น เรามอง แต่พระแท้ ยันนี่เราจะมองในแง่เหมือนกันกับ พระชินราชรุ่นอินโดจีนแบบนั้น พระแท้ยันเกเป็นไปได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เท่าที่ผมเห็นก็คือ พระแท้ ยันก็แท้นี่แหละ แต่อาจจะทำหลายรุ่น เพราะยันเท่าที่ผมศึกษาดู ตอนนี้ไล่ๆดู เจอ 3-4 แบบแล้ว วันหลังค่อยเอามาให้ดู เพราะตอนนี้หลายๆอย่างอยู่ คุยกับคนที่เขาได้รับมา เขาบอกว่าได้รับจาก หลวงตาดำ หลวงพ่อทบ อย่างนี้ มันก็เป็นยันที่ ไม่เหมือนกันกับที่ เป็นมาตรฐานที่เราเห็นเยอะๆ ก็มี เพราะคนที่ เอามาให้ดูบอกได้รับจากหลวงพ่อทบ เขาเรียกหลวงพี่ทบ หลวงพี่ดำ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็มี เพราะพระพวกนั้นมองอย่างนี้ว่า เราก็เห็นน้อยแต่ก่อน โดยส่วนตัวผมไม่ได้ศึกษาพวกยัน ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่เมื่อ พระมีปัญหาไปศึกษาไปดูจริงๆ ก็เห็นเยอะขึ้นมา หรืออะไรต่างๆ พวกนั้น เดี๋ยวค่อยรวบรวมไปพูดไปแล้วล่ะครั้งหนึ่ง แต่เมื่อเราศึกษาจริงๆ ก็เห็นเยอะขึ้น ก็แทบจะบอกว่าคิดว่าแต่ก่อนรวบรวมหมดแล้ว เมื่อศึกษาเมื่อลงสนามจริงๆ เห็นพระแท้แต่ยันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็น ก็มีเดี๋ยวค่อยมาพูดกัน แต่นี่ก็พูดถึง พระของ หลวงปู่ดู่ พรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์สายฟ้า ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก กรอบยังไม่ยุบ